ผมเคยมาเมืองกาญ เมื่อสมัยสี่สิบปีเห็นจะได้ เพราะว่า มีผู้ที่ผมรักใคร่คุ้นเคย เป็นผู้ว่าราชการจังหวัด กาญจนบุรีคือคุณเวทนิถาวร เป็นผู้เริ่มการท่องเที่ยว ของเมืองกาญ เป็นท่านแรก ในสมัยที่ท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด อยู่ที่กาญบุรี สมัยนั้นผมก็จะมาเที่ยวเมืองกาญ อยู่เสมอ เพราะว่าเมืองกาญมีอะไรต่ออะไรหลายต่อหลายอย่าง ที่ชวนเที่ยว แล้วก็ เป็นสถานที่ซึ่ง มีประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ดั้งเดิมมา เป็นเรื่องราวของความภูมิใจ ของคนไทยทุกคน และอีกอย่างหนึ่ง เมืองกาญนี้มีที่ท่องเที่ยว มีอาหารการกิน มากมายหลายต่อหลายอย่าง หน้าเห็ดโคน ในเดือนราวๆตุลาคม ปลายฝนต้นหนาว เห็ดโคนเมืองกาญ โอ้ มีชุกชุมมากเหลือเกิน ท่านที่เคยลิ้มรสเห็ดโคน ก็คงจะทราบดี ว่าเห็ดโคนเมืองกาญนั้น เป็นอาหารชั้นยอด ที่หารับประทานลำบาก ที่ผมได้พูดมาเนี่ย ล้วนแต่เป็น เรื่องของกาญจนบุรี ซึ่งควรจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ทั้งคนไทย และต่างชาติ ที่เรานั่งอยู่เนี่ยผืนน้ำอันกว้างใหญ่นี่นะครับ ได้ข่าวว่ามีรีสอร์ท เป็นชั้นที่
ใช่ ครับ
ริมตลิ่ง และในน้ำด้วยเทียตมาสองชั่วโมงใกล้แค่นี้ เปลืองน้ำมันนิดเดียวน่าจะมาเที่ยวในวันหยุดแล้วก็เที่ยวได้ทุกฤดูอย่างหน้าฝนอย่างนี้เที่ยวได้มากแต่ใหญ่เป็นของฝาก เป็นอาหารที่ทำให้นักท่องเที่ยวกินละ
เป็นอาหาร
มะละกอฮาวายลูกเล็ก แยมองุ่นเป็นศิลปะพื้นบ้านฝรั่งก็ตื่นเต้นเพราะมันเป็นของธรรมชาติบ้านเขาไม่มีก็เป็นเรื่องที่ดีตลอดจนเป็นของฝากมาเที่ยว แล้วก็มาซื้ออะไรต่างๆนานา ที่เป็นพืชผล ที่จะให้เป็นของขวัญก็ได้ของที่ระลึกติดมือกลับไป วันนี้เราก็พอจะได้รู้แล้ว
ครับ
ว่ามาเที่ยวเขื่อนมันมีอะไรต่ออะไรพร้อมหมดทั้งที่พัก ที่กิน
ที่ที่
ที่เที่ยว แล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพ
ครับ
ก็อยากจะชักชวน ให้ท่านหาเวลาว่าง มาเที่ยวเมืองกาญเพียงแค่สองชั่วโมง มากันได้ทั้งครอบครัวครับ จะเป็นที่ชอบใจสำหรับสมาชิกในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ผมหวังว่า ท่านคงจะ เห็นด้วย และชักชวนมาเที่ยวกัน ในวันหยุดหรือไม่ใช่วันหยุด สุดแท้แต่ท่านจะพอใจ ว่างวันไหนมาเที่ยวเมืองกาญ จะได้รับความสำราญตลอดจนอาหารการกินตลอดจนของฝากทุกสิ่งทุกอย่างกลับบ้านไปอย่างมีความสุขครับ สวัสดีครับ
ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาววาว อยู่บนฟากฟ้า ให้แสงสุขใส ได้เป็นเสมือนดวงตา คอยส่องมองเธอด้วยแววตา แห่งความภักดี เก็บฟ้ามาสานถักทอด้วยรักละมุน คอยห่มให้เธอได้อบอุ่น ก่อนนอนคืนนี้ ให้เสียงใบไม้ ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรี คอยกล่อมให้เธอฝันดีดี ให้เธอเคลิ้มไป เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลัยเก็บหยาดน้ำค้างกลางไพร มาคล้องใจเราไว้รวมกัน ก่อนฟ้าจะสาง ก่อนจันทร์จะร้างแรมไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกาย อยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่านคาบขอมราตรีที่ยาวนาน ให้เธอฝันดี
หยิบกระเป๋าเจ้าใบเก่ง ใส่กางเกงก็ตัวเก่า บอกรองเท้า คงต้องเดินก็หลายวัน สู่แผ่นดินที่กว้างใหญ่ เปิดดวงใจให้กว้างกว่า จากทะเล สู่ภูผาพเนจร รอนแรมหารังนอน บางตอนก็เดินลำพัง สับเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง อยากให้เธอได้มาด้วย โลกจะสวยขึ้นหลายเท่า และยามเช้า จะเฝ้าคอยดวงตะวัน จะโบกบินทั่วไพรป่า และดื่มกินแสงจันทร์จ้า เก็บความงามจากปลายฟ้ามาคืนเมือง รอนแรมหารังนอน บางตอนก็เดินลำพัง สับเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง